สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์ เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ
ที่หอประชุมโรงเรียนพบพระวิทยาคมอำเภอพบพระจังหวัดตาก สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิราพรเหล่าธรรมทัศน์ผู้ช่วยเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นผู้แทนพระองค์ เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 800 ผืน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดตาก โดยมี นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วย นางวันฤดีกิจเจริญรุ่งโรจน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก นายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์ในอำเภอพบพระ หัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับ และร่วมพิธีรับมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน เนื่องจากจังหวัดตากโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอพบพระ อำเภอท่าสองยาง อำเภอแม่ระมาด และอำเภออุ้มผาง มีลักษณะพื้นที่เป็นหุบเขา มีเทือกเขาสูง ทำให้มีสภาวะอากาศหนาวเย็นจัดอย่างต่อเนื่อง และมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ โดยราษฎรในจังหวัดตาก 9 อำเภอมีความต้องการเครื่องกันหนาวจำนวน 135,020 คน สำหรับ 4 อำเภอข้างต้น มีความต้องการเครื่องกันหนาวจำนวน 68,912 คน ซึ่งทางจังหวัดตากได้ประสานขอรับการสนับสนุน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเครือข่ายมูลนิธิ องค์กรการกุศลและภาคเอกชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โอกาสนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบภัยหนาว และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้แทนพระองค์ เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดตากจำนวน 800 ผืน หลังจากนั้น ผู้แทนพระองค์และคณะได้เดินทางไปเยี่ยมและมอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่ราษฎร ที่เป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 3 รายประกอบด้วย นายอ้ายวันยอดอายุ 83 ปีผู้สูงอายุและป่วยติดเตียงที่บ้านเลขที่ 504 นางสัปยุทธกันพรมอายุ 81 ปี เป็นผู้สูงอายุและป่วยโรคความดันลมชักและโรคเส้นเลือดในสมองที่บ้านเลขที่ 344 และนางบุญมี โพธิบัลลังก์อายุ 65 ปี ผู้สูงอายุและป่วยติดเตียงที่บ้านเลขที่ 326 หมู่ 3 ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ ทำให้ราษฎรที่มารับผ้าห่มกันหนาวพระราชทานในครั้งนี้ ต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างมาก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้